กลับมาเรื่องเล่าชาวบ้านในช่วงนี้ค่ะ ใกล้จะถึงวันแม่แห่งชาติแล้ว สิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะนำไปมอบให้กับคุณแม่ นั่นก็คือ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิแบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของแท้
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูที่ตอนนี้เองเนี่ยที่พิจิตรเขาบอกว่าเกษตรกรเดือดร้อนหนักมากค่ะอาจารย์เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังเก็บดอกมะลิมาขายในช่วงของวันแม่
แล้วครับ
ราคามันจะดีมากๆเลยกิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าที่เดือดร้อนเพราะว่ามีเจ้าหนอนเนี่ยเข้าไปกัดกินดอกมะลิส่งผลทำให้ขาดตลาดค่ะ เกษตรกรก็สูญเสียรายได้เยอะมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ พาไปดูนี่คือต้นดอกมะลินะคะอาจารย์หนูเคยเห็นของแท้แล้วแหละของจริงต้นเป็นแบบนี้
ครับ โอ้ย
แล้วเวลาเราเด็ดเนี่ยโอ้โหดอกมันหอม เข้าไปนี่แบบกลิ่นนะ
จะลงใจ
ใช่ค่ะ โดยเกษตรกรชาวสวนดอกมะลิที่ตำบลท่าเสาอำเภอโพทะเลในจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ปลูกต้นมะลิไว้เป็นรายได้เสริม ตอนนี้ต้องมาโอดโอยกันเหลือเกินบอกว่าเดือดร้อนหนักมากจริง ๆ ค่ะ เมื่อดอกมะลิที่ปลูกไว้หลายสิบไร่นะอาจารย์ไม่ออกผลผลิตมากเหมือนปีที่ผ่านมา
เป็นไงจ๊ะ ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือสภาพอากาศแปรปรวนค่ะ บางส่วนที่ออกดอกมาก็ยังถูกเจ้าหนอนเนี่ยบุกเข้าไปทำลายกัดกินจนได้รับความเสียหายด้วยนะคะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนก็พยายามที่จะฉีดสารเคมีป้องกัน แต่หยุดยั้งหนอนเอาไว้ไม่ได้ค่ะทำให้ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ในช่วงของวันแม่แห่งชาติ ซึ่งจะมีความต้องการของท้องตลาดมากเป็นพิเศษ และดอกมะลิก็กำลังมีราคาพุ่งสูงถึง
อุ้ย อ้าย
ใจเย็นๆเนาะตัวเล็กนิดเดียวอาจารย์ตัวก็โตอะไรหนอนตัวแค่นี้กรี๊ดซะแบบโอ้ตายตายตายนะคะ
หนอนหนอนตกใจ
ตอนนี้ราคาเนี่ยมัน สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทแล้ว เกษตรกรเขาพลาด
เฮ้ย
ตอนนี้คือรายได้แทนที่จะได้เงินเยอะๆ
ครับ
เป็นไง
นี่ไม่เคยนี่สงสารชาวบ้านชาวช่องห้องหอเขานะอุตส่าห์ทำมาหากิน
ไม่ ไม่ไม่ ไม่เคยเห็นหนอนเหรอคะ
มันตกใจมันกลัว
<laughs> โอ๊ยตายขนขวัญอ่อนเนาะ <laughs> สงสารเกษตรกรจริงๆ น่าจะได้รายได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าราคาสูงช่วงนี้แต่ว่าผลผลิตเนี่ยเก็บไม่ทัน
โอ้โหก็เนี่ยเราเกษตรกรเราทำมาพอดีจังหวะของเกษตรกร
โอ้ อืมนั่นน่ะสิ
คือมันชีวิตที่ต้องผูกไว้กับธรรมชาติแล้วที่สำคัญก็ต้องไปต่อสู้ไอ้แมลงมันปากกัดตีนถีบคนเราก็ต้องปากกัดตีนถีบสู้กับแมลง
ทำไงดี
จะทำลำบากของมันก็มากินน้ำเลี้ยงมันดอกไม้มันก็ไม่ใหญ่ไม่หอมกลิ่นก็หายไปโอ้พระเจ้าประคุณเอ้ยพี่น้องเกษตรกรเห็นใจจริงๆนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยถ้าอย่างไรเสียก็ต้องลงทุนเพิ่ม
อืม ค่ะ อืม
ถ้าไปใช้ยาสารเคมีดอกมะลิเก็บมามันก็ไม่ได้
ไม่ได้อีก อย่างนี้ต้องเป็นบทเรียนให้ปีต่อไปนะนะคะต้องต้องเอ่อมีการเตรียมการมากกว่านี้ว่าถ้าเกิดว่าช่วงใกล้วันแม่เนี่ยต้องมีการกำจัดพวกหนอนนี่แหละ
ครับ อ่า
เนาะจะได้เตรียมรับมือว่าปีหน้าเนี่ยจะได้มากอบโกยรายได้กันใหม่นะ
ใช่ ที่สำคัญให้ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับก็คือนี่ทำน้ำหมงน้ำหมักที่มันกำจัดหนอนอ่ะ
ค่ะ อ๋อใช่มันมีทำจากต้นสะเดาก็ได้ที่
สะเดาเนี่ยแหละสุดยอดไม่เปลือง
นี่แหละไม่เปลืองไปเก็บเอาไปเก็บเอา
แล้วมันฉีดมันพ่นทุกวันเช้าเย็น
ค่ะ
วันละสามเวลาขยันหน่อยเดี๋ยวหนอนก็หายไปเองมันต้องขยันเกษตรกรต้องขยันนะนี่เป็น
ตาย